อุปสมโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
อิมินาอุทิเสนะจะชิปะ
ปะหังสุรเวเจวตานุปทานาเชตานังเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวยตัสสะโตภเวภเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยมหินามาลาลพันตุโนกาสังกาตุนจวิริเยสุเมพุทธาชิภาวะโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนามาโรกาสังลพันตุมา
ถ้าจะไปทำบุญร่วม ตุนซีได้โจ เห็นบ่เออ จะหาลิ้นขายตรงนั้นก็ไปน้ำกันไหม
อ่าเอาตุ้มแม่ตุ้มแม่
บ่
ตุ้มตุ้ม
ไม่ได้จูซื้อ